ตอนนั้นลูกนาหลานนะขอให้หลานเรียนให้เก่งเรียนให้จบโตขึ้นไป โอเค สองเที่ยวสามเที่ยวเลย ทุกที่ลื่นนะ ทุกที่ลื่นเทียนปัก
ตังปันเตสุจิลาปรินิพุตังปีตังภควันตัง
วรมุตอยู่ข้างหลังพระสงฆ์มีโอกาสก็แวะวรมุตก็ได้นะเนี่ยวรมุตอยู่สี่แยกก็ ใช่ครับ เออแล้วจะไป
โตชยามะ สาธุโตอารานิ อาติ อิตายะ สังโฆ ที่มาหาย ขอน้อมถวาย เหล่านี้ แด่ จงเป็นผลสำเร็จ แก่เทวานุเคราะห์ฟ้า เพื่อสังฆทาน ท่านย่อมบูชาต่อ เมื่อข้าพเจ้ารับเหลือแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ มีความก้าวหน้า ตลอดกาลนานเทอญ
ที่กดน้ำบนโต๊ะนะครับ
ดอกไม้ติดตัวไว้ก่อนนะครับ
ว่าเจ็บก็ต้องก่อนกดน้ำเสร็จแล้วไหว้หลวงปู่รอบสวดมนต์ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวัชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขยติจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะ สัพพะสังฆก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนดอกไม้กลับขอสิ่งขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บที่หลัง
ความอะไรไม่มั่วเลย
มันมีพระนั่งอยู่ และพวกเรา พระองค์ได้ตรัสรู้ปรินิพพานไป สองพันหกร้อย กว่าปี ขอให้ไม้ธูปเทียนทองไปเวียนเทียนได้เลยในเวลานี้ชั่วโมงนี้ ใครยังไม่ได้เขียนแผ่นทองให้ไปเขียนแผ่นทองเลี้ยวซ้ายไปก็มาทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทอง เพื่อไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ จากนั้นกำหนด ถวายสังฆทาน
สาธุปันเต ซึ่งกัน นะ หรือว่าท่านใดที่มาทำบุญก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง พาได้ทุกอย่างนะ
รองเท้าไม่ต้องถอดเลยนะคะ เดินเข้ามาเลยรองเท้าใส่ใครจะเจิมหน้าเจิมพระนะคะ รองเท้าไม่ต้องถอดเดินใส่ได้เลยนะคะ
ทำบุญนะทำบุญ อธิษฐานเอานะ บอกหลวงพ่อนะ รับพระด้วยหนึ่งองค์หนึ่งร้อยบาทนะ พระโย สาธุ โอ้นะทุกคนนะ เมื่อวานก็โกศิลาภิเษกนะโยมมาไม่ไม่ทันแล้ว เอาเป็นกิโลเลยนะมาวัดพระทอง อ่าหนึ่งร้อยบาทที่หลวงพ่อยังมีทุกคนได้นะ เขาก็ยังถือ นะ คุณโยมที่ยืนอยู่นะ ลองรถจุดธูปเทียนนะ ลองรถจุดธูปเทียนเลยนะปัจจัยไม่ต้องยื่นให้พระนะ ไม่ต้องยื่น ขึ้นคอได้เลยนะโยมนะรุ่นนี้ประวัติศาสตร์เลยนะ พยา โมทนาสาธุ อ่าหนึ่งร้อยบาทที่หลวงพ่อวัดไร่ขิง ลูกพุทโธหนึ่งองค์ หนึ่งร้อยบาทนะแม่นะที่หลวงพ่อได้ถึงหนึ่งองค์
ทีฆรตัง ทิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ก็ต้องถอดรองเท้านะคะเพราะว่าคนเยอะจะได้ไม่ต้องเดินย้อนไปย้อนมา
จบพร้อมกันได้เลยนะครับ
จบแล้วก็พากันเดินรอบพระอุโบสถสามรอบนะ เดินรอบพระอุโบสถสามรอบ ประนมมือด้วยดอกไม้ธูปเทียนทองนี่แหละเขาเรียกว่าเวียนเทียน จะขึ้นไปขอพรหลวงพ่อหรือไม่ขึ้นอันนี้ก็มองเห็น เพราะมันจะเป็นในพระอุโบสถยังไม่รู้เราก็มา
เดินตรงไปเลยนะครับเดินตรงไปเลยนะครับ
เดินตรงไปนี่เหรอแต่จำ
หน้ารถนะครับหน้ารถซ้ายมือนะครับเดินตรงไปแล้วซ้ายมือนะครับ
เข้าวาไปทำบุญไปไปหากินข้าวกันก่อนดีกว่า ให้ท้องอิ่มแล้วก็
มีสะพานเล็กๆกับข้ามลำคลองอะครับเล็กๆตรงนั้นแหละครับเข้าไปในวัดพอดีเลย ตรงนี้เป็นที่จอดรถใหม่ไงเมื่อก่อนมันต้องไปจอดตรงนี้ เดี๋ยวรถบัสก็มาจอดที่หมด ทางนี้จ้าทางนี้ทางนี้ครับ
เป็นจะตายแล้วไม่ต้องเด็ด ย่ามันไม่ว่าไงคะ
ไม่ต้องเดินใกล้ยิปซี่ไว้คนนี้
เอาถ่ายรูปให้หน่อยแพท
ตกงานนะ
กราบสวัสดีพี่น้องญาติธรรมลำลูกกานะครับ วันนี้ผมนายชาญณรงค์ทวีสุขนะครับ ประธานคณะญาติธรรมลำลูกกาพาพี่น้อง บางส่วนนะครับ มาไหว้พระ และก็ถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา แถว อำเภอนครชัยศรีนครปฐมนะครับซึ่งก็มีหลายวัดนะครับ ซึ่งวัดแรกก็คือวัดกลางบางพระหรือวัดหลวงพ่อสมหวังนะครับซึ่งขณะนี้พี่น้องก็ได้ออกไป บูชากราบไหว้ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราจะไปวัดกลางบางแก้วแล้วก็ วัดศรีสะทองวัดไร่ขิงตลาดดอนหวายนะครับ หนึ่งใน จำนวน สี่ห้า วัดนี้ ผมก็จะให้พี่น้องรวบรวมจิตใจจะทำถวายเทียนพรรษาหรือว่าทำสังฆทานหมู่คณะนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับช่วงนี้หน้าเทศกาลเข้าพรรษานะครับทีมญาติธรรมลำลูกกาเรายังไม่ได้จัดกฐินพระป่านะครับก็ พี่น้องได้ยินข่าวขณะนี้นะครับช่วงกฐินเราก็ ก็จะเชิญชวนอีกทีนะครับ ว่าไปจังหวัดไหนวัดใดนะครับ เพราะว่าเราทำทุกปีก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องนะครับ มาร่วมเช่นกันนะครับ ทั้ง กฐินและพระป่าในอนาคตนะครับ เราวัตถุประสงค์เราไปสนับสนุนวัดที่เขา ลำบากนะครับ ขาดทุนทรัพย์เช่นต่างจังหวัดนะครับหา ทุนรอนเขาไม่ค่อยมีเราก็รวบรวมปัจจัยไปเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแต่นะครับเราก็ทำมาหลายวัดนะครับที่ผ่านมาและในอนาคต ก็ยืนยันว่า ถ้าหากยังแข็งแรงกันอยู่ก็จะทำต่อนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้มีความสุขด้านการกุศลนะครับครับก็ส่วนของผมก็มีเท่านี้นะครับ และช่วงเข้าพรรษานี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและร่างกายของตัวเอง แล้วก็เพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ ด้าน เหล้าบุหรี่ลงบ้างนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกๆท่านกราบสวัสดีครับ